สวัสดีครับ ผม กบนาครับผม มื้อนี้ครับผมได้คุยกับเม่กล้วย เม่กล้วยครับเราบอกว่าเสียดายไหม ก็เสียดายนะครับ ถ้าหากว่างวดนั้นเลขมันเข้าตรงงวดนะ แม่บ่ฮู้ดอกว่าแม่สิเอาเงินไว้ไสเนาะกบนาเนาะเพิ่นว่า นี่คือเป็นคำพูดของเม่กล้วย เราฝันครับเราฝันว่าบ้านอ่ะมันลอยได้ แล้วก็ลอยอยู่บนฟ้า ได้ยินเสียง แม่ลูกครับคู่หนึ่งอยู่บนบ้าน ตะโกนมาบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยครับ แล้วก็เลขที่บ้านหลังนั้นที่ว่าลอยอยู่บนฟ้าครับเลขที่บ้าน379ส่วนอายุลูกสาวที่ว่าติดอยู่บนบ้านอ่ะอายุ26ปี ทั้ง37แล้วก็62ครับ แกฝันได้แล้วมันมาออกงวดเมื่อกี้ ถามว่าเม่กล้วยถูกไหม ถูก แกถูกครับเพราะว่าแกซื้อ ความฝันตัวนี้ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เม่กล้วยแกไม่ได้เล่าความฝันให้ผมฟังเพราะว่า เหมือนที่ผมบอกครับ ทุกคนที่ว่าผมไม่ได้เอาความฝันมาเล่า เพราะว่า เขาจะซื้อเลขความฝันเดิม นั่นแหละครับ บางคนก็เลยถามว่า ตามความฝันของแม่นี่ให้แน่ตามความฝันของแม่นั้นให้หน่อย คือผม ตามอยู่ครับแต่แกบอกว่าแกจะ ซื้อเลขความฝันเดิม นั่นแหละครับคือที่ไปที่มาที่ว่าผมไม่ได้เอามาเล่า บ่แม่นว่าผมบ่ตามไหนผมตามอยู่แต่แกบอกว่าแกจะขอตามเลขฝันเก่า นี่คือที่ไปที่มาที่แกถูกเลข37และก็62ครับฝันเม่กล้วย แกฝันตรงงวดแล้วก็แกก็ซื้อตรงงวดครับแกซื้อเยอะ แล้วมันไม่ออก แล้วงวดถัดมาครับแกก็เลยซื้อน้อยหน่อยครับแต่ว่าแกก็บอกว่าแกก็ยังพอได้อยู่ ขนาดแกซื้อไม่เยอะครับแกบอกว่าแกได้ 50,000 แต่ถ้าได้แค่62ตัวเดียวเนี่ยคือแกจะได้อยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาท แต่นี่คือแกได้37ด้วยครับแกก็เลยได้ เกิน 50,000 บาท นั่นแหละครับเพื่อนบอกว่าตามันออกตรงงวดนะแกได้เป็นแสนเลย ผมไม่รู้หรอกครับว่าใครจะถูกน้อยหรือถูกเยอะจะถูกตรงงวดหรือไม่ถูกตรงงวดคือผมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆครับ คือแกก็ฝันได้เนาะแกก็ซื้อของเลขของแก บางคนก็ไม่เข้าใจครับว่า เอาเลขออกแล้วคือเอาเลขมาจากไสนอกคือถือ ก็เป็นความฝันของเขาเขาก็ซื้อเลขความฝันของเขานั่นแหละครับนี่คือผมขออธิบาย มือนี้ครับ ฝันล่าสุด ของงวดวันที่1ตุลาคม67เม่กล้วยครับแกฝันว่าแกน่ะ ได้รถ ป้ายแดง เม่กล้วยฝันว่าได้รถป้ายแดงครับคันใหม่ งามงาม ป้ายทะเบียนเนี่ยแจ่มแจ่มจำได้ยังได้ก็จำได้เลย ป้ายทะเบียนน่ะปกตินี่คือมันจะเป็นแผ่นเล็กๆเนาะแผ่นทั่วๆไปที่ว่าได้รถป้ายแดงนะครับ แต่ในความฝันมันไม่ใช่ดิ มันใหญ่แห้งใหญ่มาก เป็นป้ายทะเบียนคือใหญ่จริงๆครับ คือประมาณว่า เห็น ทีวีไหมเพิ่นว่า กบนาก็เห็น โทรทัศน์บ่ สิว่าโทรทัศน์ ใหญ่40นิ้วกบนาก็เห็นบ่ นั่นละ ทะเบียนรถในความฝันแม่เห็นซ้ำทีวีนั่นแหละ ถ้าหากว่า ทีวี40นิ้วครับมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะมันใหญ่มาก แล้วตัวเลขมันก็เขียนอยู่เท่ากับทีวีเลย ในรถป้ายแดง เม่กล้วยครับ แก บอกว่ารถป้ายแดงครับเป็นของแก แล้วแกก็ได้ไปเคาะได้ไปจับได้ไปนั่งและก็ได้ไปบีบแตรครับในความฝัน แต่ไม่ได้ขับหรอก แต่ตัวเองขึ้นไปนั่งบีบแตรอยู่เขาบอกว่ารถคันนี้เป็นของเม่กล้วย เราก็ดีใจแหละครับได้จับได้บายได้ลูบได้คลำได้บีบแตรปิ๊กปิ๊กปิ๊กแล้วในความฝันถึงจะไม่ได้ขับแต่เขาบอกว่าเป็นรถของเม่กล้วย ทะเบียนรถครับที่ว่าเม่กล้วยเห็นครับใหญ่มากๆคือเลข6 6 9 3 6 6 9 3นี่คือทะเบียนรถ ถ้าหากว่าถามมา แล้วรถป้ายแดงคันที่จอดอยู่ในความฝันจอดอยู่ที่บ้านใคร ก็จอดอยู่บ้านเม่กล้วยนะครับเลขที่บ้านของเม่กล้วยนะครับเนาะบางคนอาจจะยังจำได้อยู่ก็คือเลข275นี่คือเลขที่บ้าน ถ้าหากว่าเม่กล้วยซื้อไหมแกก็ซื้อทุกงวดแหละครับแต่ว่าผมไม่ขออนุญาตเขียนให้นะเพราะว่ามันจะเป็นเลขหลายหาง เอาแค่ป้ายแดงก็พอครับคือ6 6 9 3อีหยังมันสิมาแต่6ดูแท้606ก็ออกแล้ว662ก็ออกแล้วเหลืองวดนี้จะมา669หรือ663หรือเปล่า หรือจะเป็น693หรือเปล่านะครับเนาะ ก็ลองมึงครับแต่สำหรับเม่กล้วยแล้วว่า ถ้ามัน เป็น690เนี่ย มักอยู่ใดเพิ่นว่า เป็นหยัง บ่ฮู้แล้วแม่มัก แม่ตัวนี้แม่ก็มักอยู่ทะเบียนรถนี่เห็นน่ะแม่ก็มักอยู่ แต่ถ้าเป็น6690เนี่ยแม่เห็นแต่มักแห้งๆผมไม่เขียนให้นะครับผมจะไม่เขียนให้เพิ่มเติมแต่นี่คือเป็นคำพูดของเม่กล้วย ถ้าหากว่าใครฟังอยู่ครับ ถ้าหากว่าเลขมันออก690แสดงว่าเม่กล้วยแกถูกนะครับแกบอกว่า 6693 นี่คือแกฝันได้ แต่ถ้าเป็นเลข 6690 เนี่ย แกว่ามันสวย ถามว่าแกซื้อไหมแกซื้อครับ แต่ทุกคนครับไม่ต้องไปซื้อตามแกนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเลขหลายหาง ซื้อแค่เลข 6693 ก็พอ ไปซื้อลอตเตอรี่เลยครับ สักใบหนึ่งครับ 6693 เพื่อเลขมันจะมานะครับเนาะถามว่าเลขออกไหม ขนาด 606 ก็ยังมาครับ ขนาด 662 ก็ยังมา แล้วงวดนี้มันจะติด 6 อีกไหมล่ะ เพราะมัน 6 กันมาหลายรอบแห่งใด คือไม่มีใครรู้ครับ ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขมันจะมาใกล้เคียงตัวเก่า หรือจะมาออกแบบใหม่ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ได้ครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นการคาดคะเนของความฝัน มันจะเป็นการคาดคะเนเกี่ยวกับการคำนวณตัวเลข แต่สุดท้ายครับ มันก็ไม่มีใครหยั่งรู้อนาคตได้แม่น 100% เต็มครับ แม้แต่คนที่ว่าฝันแม่นแม่นมากๆ ในทางช่องผมเนี่ย ยังพลาดเลยครับ ฝันสามเทือเทือที่สี่ยังไม่มาก็มีครับ แต่ส่วนใหญ่คนที่เอาความฝันมาเล่าให้ผมฟังเนี่ย ส่วนใหญ่จะเลขจะเข้าตรงๆครับ แต่ไม่รู้ว่าตรงงวดไหมแค่นั้นเอง กะรอบมีหน้ามั้งครับ นี่คือความฝันของเม่กล้วย หลายครั้งที่ผ่านมาแกจะฝันเห็นพระธุดงค์พระธุดงค์พระธุดงค์ดงดงดงตลอดเลย แต่งวดนี้ไม่ครับ งวดนี้ฝันว่าตัวเองได้รถป้ายแดงใช่เลย ฝันแตกต่างแหวกแนวจากทุกครั้ง งวดนี้ครับ ถึงจะฝันแตกต่างแต่ตัวเลขให้ออกดังเปี้ยง ให้ถือรางวัลใหญ่ๆด้วยครับแม่เนอะให้เราซื้อถือวันที่หนึ่งใหญ่ๆครับ งวดเมื่อกี้ครับ แกก็ไม่ได้คุยกับผมครับ แกตามเลขตัวเดิม งวดนี้ครับ แกได้ขอบูชาตุ้มมงคลกับผมไป 5 ตุ้ม ก็ขอบคุณหลายๆครับ แกบอกว่าแก อยากเอาไปเปิดดวงให้มันเพิ่มขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จะไปให้ลูกๆลูกเพื่อนน่ะขายของครับ ขายของขายอาหารอยู่แถวตลาดโต้รุ่งใช่ไหมแกก็เลยอยากเอาไปให้ลูกเพื่อน ทำมาประกอบอาชีพ แกก็ศรัทธาเลื่อมใสหลวงปู่สวงมากมากเลยเม่กล้วย มื้อนี้ครับความฝันของแกก็มีประมาณนี้ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไปครับ อาจจะได้โชคใหญ่ๆก็ได้ ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ